มีหมากนัดนะ หมากนัดหมากกล้วย อ๋อหมากม่วงเนี่ยหมากม่วงใหญ่เนี่ย หน่วยละโลเนี่ย อันนี้ก็กล้วย ผมมีมีแต่หมากกล้วยอันนี้ หมากกล้วยหอมเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคน ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่ ตลาด ขาย ของป่าเนาะหรือว่าขายเครื่องธรรมชาติอยู่แคมทางเนาะบ้านท่งนามี อยู่ที่เส้นทางเลขที่สิบสามใต้เนาะทาง ก็ขึ้นเวียงจันทน์ลงสวรรค์เนาะ บ่อนี้เขาเจ้าจะขายหมากนัดเนาะขายหมากกล้วยเนาะแคมทางเต็มเลยเนาะ ส่วนลายมันพี่น้องเผ่าม้งเพิ่นอ่าเขาจะมาขาย มีหมากนัดนะ หมากนัดหมากกล้วยหมากม่วงนะ หลายขนาด อ๋อหมากม่วงเนี่ยหมากม่วงใหญ่เนี่ย หน่วยละโลเนี่ย หมากม่วงหมากนัด เป็นกองเป็นกองไว้เนี่ยลายขนาดหมากนัดนะ อ๋อ สุดยอดอย่างนี้ ขายหมากนัด โอ้หมากกล้วยก็มีมาเอิญหมากกล้วยงาวบ่
อืมกดยัง
วีห้าพันเนาะ
เออบีห้าพัน
เออหมากหมากนัดละหน่วยเท่าไหร่
ตัวนี้หน่วยห้าพัน
ห้าพัน
ตัวนี้กล่องสี่พัน
สี่หน่วยนี่สิบพัน
ห้าหน่วย
ห้าหน่วยสิบพันป้าได้หลายครับวะ หน่วยน้อยเนาะ
เออน้อยน้อยดิ
โอ้ห้าหน่วยสิบพันนี่ โอ้ เออพี่น้องผู้ใดกายไปไกลมาเนาะขึ้นเวียงจันทน์ลงสวรรค์ปากเซ่เนาะมาแวะซื้อน้ำเพิ่นใดนี่
โอ้
หน่วยใหญ่อันนี้หน่วยใหญ่หน่วยห้าพันกีบ
เออน้อยใหญ่ตัวนี้
หน่วยใหญ่ห้าพันเนาะ
อืมน้อยห้าพัน
หัวกระเทียมก็มี
อืมพอกระเทียมนี้
อืม มะกล้วยอีเงา วีห้าพัน ห้าพันกีบเอาในวีนึงมะกล้วย
เอาวีนึงเนาะ
สุกหมดบ่
สุกแล้ว เอาจากนี้
เอาวีเดียว
วีเดียวเนาะ
เอาเอาใส่ถุงป้านี่ก่อนเด้อเดี๋ยวรอบังก่อนเดี๋ยวจะมาเอา ซื้อน้ำแม่ค้านะ ยางรอบังก่อน อันนี้ก็ขายหมักนัด หมักนัดหมักม่วงนะหมักม่วงใหญ่อ๋อหน่วยใหญ่ขนาด แม่นหน่วยละโล
哦，没得有搞，没得有搞不我哟。
ขายมีดขายจกขายเสียมเนี่ย เครื่องมือเกษตรกสิกรรมหรือว่าเหตุการณ์เกษตรนะ มะกล้วย ยาวเหยียดสุดเส้นทางนะ อยู่ที่บ้านท่งนามี เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซ
เอาตัวน้อยๆก็ได้นะ
มังนัด
เราใช้เราไม่พูดเราใช้เรามวย ได้บ่ ตัวน้อยๆหามัน เออได้ ไม่ น้องไปเจ้าตัว
หาในหานขายมีดขายผ้าเนาะ ขายจกขายเสียมโอ้หลายขนาดพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้เครื่องมือกสิกรรมเหตุการณ์กสิกรรมหรือว่าเกษตร สามารถมาแวะซื้อได้เนาะ หานยาวเหยียดสุดเส้นทาง โอ้เหล่าบองยาก็มีเนาะ <laughs> เหล่าบองยาก็มีนี่
จ๋า
เหล่าบองยาเนาะแม่เนาะ เอามื้อนี้บ่าวสอนมาเลาะมาทั่วทาง เมืองปากกระดิ่งเนาะทางบ้านท่งนามีเนาะเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซเนาะ มาคนเดียวมานี่ มาคนเดียวมาเลาะมาเบิ่งพอได้ออกมาโดนแล้วพี่น้อง ผู้ใดเที่ยวทางกายไปไกลมากก็สามารถมาแวะอุดหนุน พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้เนาะ ส่วนหลายจะแม่นพี่น้องชาวเผ่าม้ง เป็นผลปลูกของเขาเจ้าเองเขาเจ้าปลูกอยู่ตามสวนตามให้เนาะ เมื่อมัน สุกก็เอามาขาย อย่างนี้ก็มี นี่มาคือมา นัด มากล้วย เต็มแคมทางเลย ยอด ข้ามมาเบิ่งฟากทางเบื้องนี้ก่อนพี่น้องฟากทางเบื้องนี้ก็มีกันเนาะมีมะกล้วย มากอื้อกัน อันนี้มะกล้วย กล้วยพอจะสุกเนาะ มะกล้วยมะแคนมะอื้อ โอ้สุดยอดเลย บ่มีบ่มีกล้วยน้ำมือเลย บ่มีเนาะมีมะกล้วยอันนี้ มะกล้วยหอมเนาะ กล้วยไข่โอ้มะกล้วยไข่ เอาหามะกล้วยน้ำบ่มีในตลาดก็บ่มี มีแต่มะกล้วยเงากับมะกล้วยไข่ อ๋อมะม่วงนี่ หัวหน่วยละโลบ่ โอ้มะม่วง หน่วยละโล ถั่วดินก็มี ถั่วดินก็มีนี่ สุดยอดพี่น้องเลย มะกล้วยไข่มะม่วงมะแตงมะแข้น หัวขิงหัวข่า ครบ ไม่ใช่ของป่าของธรรมชาติล้วนๆ มักนัดหมดแล้ว ตัวยามนี้เป็นฤดูฝนเนาะอุดมสมบูรณ์การอยู่การอาหารการกิน หลายพี่น้องเลย โดยเฉพาะอยู่เขตนี้จะ จะจะขายมักนัดเนาะยามนี้ มักนัดหรือว่ามักสับปะรดเนาะหลายขนาด อันนี้เป็นเส้นทางขึ้นเวียงจันทน์เนาะทางเลขที่สิบสามใต้พี่น้อง นี่ตลาดที่อยู่แคมทางเนาะผู้ใดกายไปกายมาสามารถมาอุดหนุนเขาเจ้าได้ ขายบ่แพงราคาถูกๆเป็นเงินไทยก็ สิบเจ็ดสิบแปดบาทต่อหน่วยมักสับปะรด สามสิบห้าบาท สุดยอดเลย มีจกมีเสียมมีดมีพระนะ เครื่องมือเหตุการเกษตร จ่ายค่ามะกล้วยก่อน จ่ายมะกล้วยนะเอื้อย วันนี้ก็ขายบ่
เออขาย
เอาไปปลูกไว้โอ้โห เอาไปปลูกเนาะ
อืมตรงนี้ก็ขาย
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มาเท่านี้บ่าวสอนสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ บาย